เดี๋ยวภูเขาจะ
โอ้โห หนังสือพัง
มีความสวยงาม ห้องสวยมาก ไอโกะทำอะไรคะ
ไม่บอก
ไม่บอก สวยไหมคะ
ไม่บอก
อุ้ยเตียงเรามีช้างด้วยอ่ะ
ตูดช้าง
ไหนอะ
นี่ไงตูดช้าง
อุ้ยเขาพับเป็นช้างเลย อุ้ยหมอนสีชมพูด้วย
We welcome to
อันนี้นะช้าง
พารา
ว้าโอ้เป็นไงโต๊ะเครื่องแป้ง
เนี่ย เนี่ยทีวีโซนี่อ่ะเจ๋วอ่ะ
หนูชอบ
เป็นไง
พี่วันนี้
สวยเลย ไอโกะนอนตรงไหนคะ
เออ แปะโกะไปไหน
ไปไหนคะ ยุงเข้านะคะ
โอ้ยไปแล้วต้องไหนจะไปเอาของ ประตูนกแก้ว
แม่ปวดฉี่อ่ะไม่มีห้องน้ำด้วยอ่ะ
มีไหมอะไหนเปิดดูห้องน้ำสิ ไหนห้องน้ำ
อันนี้ห้องของคนอื่น คนอื่นเขาอยู่
นี่ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำ
ประตูนกแก้วเนี่ยค่ะ
เปิดให้หน่อย
เปิด ดันเข้าไปสิคะ อึ๊บ มีแรงไหมคะ
ไม่มี
คิวเปิดประตูให้น้องให้น้องปวดฉี่
นี่
ว้า
ห้องน้ำ
เป็นไงคะ
อันโถส้วมมีที่รองนั่ง
ว้ามีอ่างอาบน้ำด้วย
จะฉี่อ่ะ
เอาจะทีแล้วจะทีแล้วลบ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 นี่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 
เอ้ ย นี่ปิดปิดมันมีตุ๊กตาวางโชว์ด้วย
หนีก่อนหนีก่อน มีคนเข้าห้องน้ำ
นี่ นี่ตุ๊กตาวางโชว์
ชอบเตียง มีความไฮโซ